สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูนะครับ คุณครูสมบูรณ์แซ่ขอในวิชาทุจริตศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ วิชาทุจริตศึกษาเป็นวิชาที่ สอนนักเรียนนะครับ ให้มีคุณธรรมจริยธรรม แยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรชั่วนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ ทีนี้เรามาแยกแยะกันนะครับ ในระดับของการกระทำเนี่ย การกระทำมีทั้งหมด 3 ระดับนะครับ ก็คือระดับดี ระดับปกติ แล้วก็ระดับชั่วนะครับดูระดับแรก นะครับ ระดับแรกนี่คือการกระทำในระดับที่ดีนะครับ การกระทำในระดับที่ดีก็คือการกระทำเพื่อผู้อื่นนะครับ แต่สิ่งที่เรากระทำนั่นน่ะ จะต้องไม่ส่งผลเดือดร้อนกับใครนะครับ ถ้าการกระทำเพื่อผู้อื่น แต่มีคนได้รับความเดือดร้อนจะไม่ถือเป็นการกระทำดีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ถ้าเรา เข้าแถวซื้ออาหารเนี่ย แล้วเราเนี่ยให้เพื่อนของเรามาแซงแถวที่ข้างหน้าของเรานะครับ การกระทำนี้ถึงแม้จะเป็นการกระทำเพื่อผู้อื่น แต่ก็ไม่ถือเป็นการกระทำความดี เพราะว่ามีคนเดือดร้อนก็คือคนที่ต่อแถวหลังเราเนี่ยก็จะต้องยิ่งต่อแถว นานขึ้นอีกนะครับ ต่อไปการกระทำในระดับที่2ครับ การกระทำในระดับที่2ก็คือการกระทำในระดับปกติ การกระทำในระดับปกติก็คือการกระทำเพื่อตัวเราเอง แต่สิ่งที่เราทำก็ต้องไม่มีใครเดือดร้อนเช่นกัน เช่นเราสะสมเงินเนี่ย เพื่อที่จะ ให้มีเงินเยอะๆในอนาคต ข้างหน้าเราจะได้สบายมีเงินเก็บมีเงินใช้ อันนี้ถือเป็นการกระทำในระดับปกติ หรือเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเราเองก็ถือเป็นการกระทำในระดับปกติ เพราะเราทำเพื่อตัวเราเอง แต่สิ่งที่เราทำก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ ต่อไปการกระทำในระดับสุดท้าย นะครับ การกระทำชั่ว การกระทำชั่วเนี่ยก็คือการกระทำใดๆก็ตามที่ทำแล้วเนี่ยมีคนเดือดร้อน ถือเป็นการกระทำชั่วทั้งหมดเลยนะครับ เช่น หยิบอุปกรณ์การเรียนของเพื่อนไปโดยไม่ได้บอกเพื่อนทำให้เพื่อนเนี่ยไม่มีใช้ อย่างนี้เพื่อนเดือดร้อนก็ถือเป็นการกระทำชั่วแล้วครับนะครับ ทีนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันเราจะเคยได้ยิน คำว่าคนดีคนชั่ว จริงๆแล้วไม่มีคนดีคนชั่วนะครับ มันมีแต่การกระทำในแต่ละครั้งของเรานั่นแหละว่าเป็นการกระทำดี การกระทำปกติ หรือการกระทำชั่วให้พิจารณาเป็นครั้งๆไป เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติอยู่กับตัวเราอยู่ตลอดเวลา ก่อนจะทำอะไรเนี่ยให้เราคิดก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีปกติหรือชั่วแล้วเราค่อยทำเฉพาะสิ่งที่เป็นปกติกับดีเท่านั้นที่เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องชั่วๆก็อย่าไปทำเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเราอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูกรณีตัวอย่างกัน ภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพออมสินกระปุกออมสินหมูนะครับ สื่อถึงการสะสมเงิน ถ้าเราสะสมเงินเพื่อตัวเราเองเพื่ออนาคตตัวเราเองก็ถือว่าเป็นการกระทำระดับปกติ ถ้าเราสะสมเงินเพื่อจะให้พ่อแม่ได้มีเงินไว้ใช้ เมื่อตอนท่านแก่ชรา อันนั้นถือเป็นการกระทำดีเพราะเราทำเพื่อผู้อื่น แต่ถ้าเราไปขโมยเงินหรือว่าไปเอาเงินที่ไม่สุจริตมาสะสมก็ถือเป็นการกระทำชั่ว เพราะมีคนเดือดร้อนนะครับ ภาพที่2ครับ เชื่อว่ามีกันอยู่ทุกบ้านแน่นอนนะครับ อันนี้สื่อถึงห้องน้ำครับ การใช้ห้องน้ำถ้าเราใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราทำความสะอาดห้องน้ำให้เรียบร้อย เพราะเราคิดถึงคนที่จะมาเข้าหลังเรา ถ้าห้องน้ำสกปรกคนที่จะมาเข้าหลังเราก็จะเดือดร้อน ถ้าเราทำความสะอาดเราคิดถึงคนอื่นอย่างเงี้ย ถือเป็นการกระทำดี แต่ถ้าเราทำความสะอาดห้องน้ำเพื่อที่ตัวเราเองจะมาใช้ในครั้งหน้า จะได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด อย่างนี้ถือเป็นการกระทำปกติ เพราะเราคิดถึงตัวเรา แต่ถ้าเราใช้ห้องน้ำแล้วเราไม่ลาดให้สะอาด แล้วเราก็ออกไปเลยเพื่อความสะดวกของตัวเอง โดยไม่ได้ตรวจตาให้เรียบร้อยเนี่ย อันนี้ถือเป็นการกระทำชั่ว เพราะต้องมีคน ที่มาเข้าหลังจากเราได้รับความเดือดร้อนอย่างแน่นอนนะครับ ภาพที่3ครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพน้ำเน่าเสียที่ปล่อยทิ้งมาจากโรงงานนะครับ ถ้าโรงงานแห่งหนึ่งเนี่ย เขา อยากจะมีเงินเหลือ อยากจะมีผลกำไรเยอะๆ แล้วเขาไม่สร้างระบบบำบัดน้ำเสีย เพราะเขาให้เหตุผลว่า เขาจะทำเพื่อผู้อื่นก็คือทำเพื่อพนักงานของโรงงานเขา เขาจะเอาเงินจำนวนนี้เนี่ยไปแบ่งให้เป็นโบนัสพิเศษให้กับพนักงานในโรงงานของเขา ถามว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำดีปกติหรือชั่ว แน่นอนครับ การกระทำนี้ไม่ใช่การกระทำดีแน่นอน เพราะมีคนเดือดร้อนเกิดขึ้นแล้ว ถึงแม้จะเป็นการทำเพื่อผู้อื่น แต่ ก็มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบที่มันเกิดขึ้น ก็คืออันดับแรกเลยก็คือสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยในน้ำเนี่ยตายแน่นอน แล้วน้ำก็จะเสีย พอน้ำเสียแล้วเนี่ย ชาวบ้าน ที่อยู่บริเวณริมฝั่งคลองก็นำน้ำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้ และเกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปยาวไปเลยครับ เพราะฉะนั้นถือเป็นการกระทำชั่วอย่างแน่นอนนะครับ ภาพต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นการภาพการเข้าแถวนะครับเข้าแถวซื้ออาหารในภาพก็เป็นการซื้อก๋วยเตี๋ยว ก็อย่างที่ครูได้บอกไปตอนต้นแล้วว่า ถ้าเกิดเราให้เพื่อนเรามาแซงทางด้านหน้าเนี่ย ถึงแม้เราจะทำเพื่อผู้อื่นเนี่ย ก็ถือเป็นการกระทำชั่วเพราะว่าคนที่ต่อแถว หลังๆนี่ก็จะได้รับความเดือดร้อนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้เราเข้าแถวให้เป็นระเบียบมาก่อนก็อยู่ข้างหน้ามาหลังก็อยู่ข้างหลังนะครับก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ภาพต่อไปครับ มาเป็นทีมเลยนะครับ หน้าตาคุ้นๆหรือเปล่าได้เลี้ยงไว้ที่บ้านบ้างหรือเปล่านะครับก็เป็นภาพสุนัขภาพแมวนะครับบางคนเนี่ยรักสัตว์เลี้ยงสัตว์แต่ว่าพออยู่สักพักก็เบื่อ ขี้เกียจเลี้ยงก็เอาไปปล่อยตามวัดต่างๆนะครับการกระทำเหล่านี้เนี่ยถือเป็นการกระทำในระดับที่ชั่วเพราะว่าเมื่อเอาสุนัขเอาแมวไปปล่อยตามวัดเนี่ยก็จะเป็นภาระให้กับวัดวัดจะได้รับความเดือดร้อน บางทีสุนัขกับแมว ไปถ่ายไว้ตามสถานที่ต่างๆของวัดซึ่งมันก็ดูสกปรกนะครับสุนัขบางทีมันก็ เกิดลูกเกิดได้ไวนะครับและบางทีก็ เกิดลูกเกิดหลานไว้เต็มวัด มันก็เป็นภาพที่ไม่น่าดูครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์เนี่ย เราต้องมั่นใจว่าเราจะรับผิดชอบชีวิตเขาไปได้ตลอดนะครับเราไม่ไปเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆและผลักภาระไปให้ผู้อื่นถ้าผลักภาระไปให้วัดอย่างนี้ก็ถือเป็นการกระทำชั่วแน่นอนครับ ภาพต่อไปจะเป็นภาพ ที่สื่อถึง ยาเสพติดนะครับ ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยถือเป็นการกระทำชั่วแน่นอน ถึงแม้ บางคนจะให้เหตุผลว่า ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด คนที่สุขภาพเสียก็คือตัวเรา ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนสักหน่อยอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าแน่นอนเลยยาเสพติดต่างๆเนี่ย มันผิดกฎหมาย แล้วคนที่จะเสียใจนอกจากตัวเราเนี่ยพ่อแม่แน่นอนเลยครับเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยกว่าจะเกิดกว่าจะเลี้ยงเรามาได้โตขนาดนี้เนี่ยท่านลำบากมากมายเลยแล้วก็ บางพ่อแม่เนี่ยรักลูกเนี่ยมากกว่าชีวิตตัวเองซะอีกเพราะฉะนั้นการทำร้ายตัวเองด้วยการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย เป็นการทำร้ายจิตใจพ่อแม่อย่างรุนแรงเลยนะครับก็จะต้องถือเป็นการกระทำชั่วเพราะผู้ที่เดือดร้อนระดับต้นๆก็คือพ่อแม่ของเราเองนั่นเอง นะครับ ต่อไปครับ ภาพนี้สื่อถึงการ เรียนในห้องเรียนนะครับ ถ้าเราเข้าห้องเรียนตรงเวลาเพราะอยากให้คุณครูชมเชยอันนี้ถือเป็นการกระทำในระดับ ปกตินะครับเพราะเราคิดถึงตัวเราเองเราอยากได้รับคำชมแต่ถ้าเราเข้าห้องเรียน ตรงเวลาเพราะไม่อยากให้ครูดุถ้าคุณครูดุแล้วเพื่อนๆจะเสียเวลาเรียนอันนี้เราคิดถึงใจคนอื่นนะครับอันนี้ถือเป็นการกระทำดีเพราะคิดถึงผู้อื่น นะครับ แต่ถ้าเราเข้าโรงเรียนสายนี่ก็ถือว่า เป็นการกระทำชั่วแน่นอนนะครับถ้าเหตุผลเราไม่สมควรเอาซะเลย นะครับ อ้าว ต่อไปครับ ภาพนี้สื่อถึง คนที่พูดจาหยาบคายพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย ครับถ้าเกิดพูดเสียงดังและไปรบกวนคนอื่นเนี่ยก็ถือเป็นการกระทำชั่วได้เหมือนกันนะครับส่วนคนที่พูดจาหยาบคายใส่ผู้อื่นเนี่ยทำให้ผู้ที่รับ ทำที่ผู้ที่ได้ฟังเนี่ยไม่สบายใจ ก็ถือเป็นการกระทำชั่วเหมือนกันก็อย่าทำนะครับเวลาพูดก็พูดจาให้ไพเราะพูดแต่สิ่งที่ดีพูดสิ่งที่มีประโยชน์ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบไม่พูดโกหกนะครับทำความดีไว้ ภาพที่9ทั้งหมดมี10ภาพนะครับ ภาพที่9เนี่ยเป็นภาพคนขโมยนะครับคนขโมยของนี่แน่นอนว่าถือเป็นการกระทำชั่วและถ้าเขามีเหตุผลมาบอกว่า เขาขโมยเงินจำนวนนี้ไปเพื่อช่วยแม่เขาที่ป่วยเป็นมะเร็ง จะเป็นการกระทำชั่วหรือไม่ คำตอบก็คือเป็นการกระทำชั่ว แน่นอนครับเพราะมีผู้เดือดร้อนนะครับ ถ้าแม่เขาป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเขาต้องหาทางเลือกอื่นครับทำงานสุจริตหรือหาเงินมาด้วยวิธีใดก็ได้ที่มันสุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอันนั้นจะถือว่าเป็นการทำเพื่อบุพการีทำเพื่อผู้อื่นเป็นการกตัญญูเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดไปขโมยเข้ามาอย่างเนี้ย ยังไงก็ขึ้นชื่อว่าชั่วแน่นอนครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นภาพอุปกรณ์การเรียน ถ้า เราลืมยืมอุปกรณ์ถ้าเราลืมเอาอุปกรณ์การเรียนมาเนี่ยแล้วเราไปหยิบของเพื่อนโดยที่ไม่ได้บอกเนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนได้รับความเดือดร้อนถือเป็นการกระทำชั่วแต่ถ้าเรายืมก่อนแล้วเพื่อนให้ยืมเพื่อนเต็มใจให้ยืมเนี่ยถือเป็นการกระทำในระดับปกติ นะครับแต่ถ้าเราเป็นผู้ ที่ให้เพื่อนยืม นะครับโดยที่ตัวเราเองก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะไม่ใช่ให้เพื่อนยืมและตัวเองไม่มีใช้ ถ้าเรามีพอและให้เพื่อนยืมเนี่ยถือเป็นการกระทำดีเพราะเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับ ครับ และ วันนี้เดี๋ยวครูจะพูดถึงการบ้านด้วย ใบงานที่1ครับใบงานที่1การบ้านนะครับที่ครูให้ไปทำวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย วาดภาพสื่อถึงการกระทำความดีความชั่วหรือการกระทำในระดับปกติเลือกมาหนึ่งอย่างครับลูกจะวาดภาพการกระทำความดีก็ได้จะวาดภาพการกระทำในระดับปกติก็ได้หรือจะวาดภาพการกระทำชั่วก็ได้แต่ลูกเขียน บนหัวข้อให้ครูด้วยนะครับว่าเป็นการกระทำในระดับไหนเลือกมาหนึ่งหัวข้อและลูกก็เขียนภาพมาแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม นะครับสำหรับการบ้านในวิชาในใบงานแรกก็มีอยู่เท่านี้ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูสอนไปในวันนี้เนี่ย จะเกิดประโยชน์ไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ย เราต้องแยกแยะ เราต้องศึกษาให้ถ่องแท้ให้เข้าใจจริงว่าอะไรเนี่ยมันคือสิ่งที่ดี อะไรคือสิ่งที่ปกติ หรืออะไรคือสิ่งที่ชั่ว แล้วค่อยนำไปปฏิบัตินะครับ ง่ายๆครับสองอย่างก็คือ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อน รู้ให้ชัดให้ชัดแจ้งก่อนว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรปกติ และอันดับที่2คือเราต้องนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันมันถึงจะเกิดประโยชน์กับตัวเราเอง นะครับ แล้วก็เกิดประโยชน์กับส่วนรวมด้วยนะครับ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ